สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Natarmonmagic นะคะ ห่างหายไปเนิ่นนานมากนะคะ ด้วยปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัพคลิปวิดีโอนะคะ หรือเรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ก็ได้ที่ขาดการอัปเดตแล้วก็การเคลื่อนไหวในช่อง YouTube นะคะเนี่ยวันนี้นะคะ ก็เช่นเดิมพี่กลับมานะคะ อัปเดตสถานการณ์โดยรวมนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ผู้ที่เกิดวันพุธก่อนนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราทำลักษณะของการที่เป็นเรื่องราวของความรักนะคะของผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้จะเริ่มที่วันพุธ แต่จะเน้นไปเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของการงานการเงินก่อนนะ เดี๋ยวจะลองดูว่าวันนี้จะจะอัพได้หรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาอัพของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะนะว่าสถานการณ์ของผู้ที่เกิดวันพุธในเรื่องของการงานการเงินของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราไปเริ่มกันเลยเนาะ การอ่านไพ่ตรงนี้เป็นการอ่านโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บไปใส่ใจหรือซีเรียสนะคะ กรุณาฟังเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะคะ ก็ฟังให้สนุกสนุกประมาณนั้นเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ผู้ที่ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธ เป็นลักษณะของการที่คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็น เหมือนมนุษย์ผู้ชายนะคะ จะเป็นข้างบนเขาจะเป็นเหมือนกวางเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นมนุษย์แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้า นั่งเหมือนลักษณะของการนั่งสมาธิ หรือการนั่งพินิจพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการวิเคราะห์ก็ได้นะคะ นะ ถ้าเปรียบเป็นตัวของคุณในช่วงเวลา ภายในเดือนพฤศจิกายน อาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณกำลัง <coughs> ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่แน่ใจก็ได้นะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันจะเป็นไปในลักษณะไหน แต่ว่าคุณเป็นคุณก็คือเราลักษณะของการที่ทุ่มสุดตัวก็ได้นะคะนะอาจจะยังไม่เติมเต็มนะคะ แต่คุณมั่นใจว่าคุณแข็งแรงพอ แล้วก็คุณอาจจะสามารถผ่านปัญหาต่างๆ และอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีด้วยความสามารถของคุณนั่นแหละ ว่าคุณเหมือนลักษณะของการที่สะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะคะ เหมือนการนั่งสมาธิหรือการที่ชายหนุ่มคนนี้นะคะ เขามีความเข้าใจในหลายๆสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลาของชีวิตเนาะอาจจะมีเหมือนแสงพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังในการส่องแสงสว่างของเขามาที่เขานะคะ มันเป็นลักษณะการ support จากจักรวาลก็ได้นะคะ เขารู้สึกสดใสแล้วก็มีออร่าแล้วก็มีความเขาเรียกว่าความมั่นใจมั่นคงในตัวเองมากๆ ที่จะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าการงานของคุณเป็นอาจจะเป็นลักษณะของการที่มีงานกิจการส่วนตัว คุณอาจจะกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความชอบของคุณมากๆนั่นเอง ด้วยสะสมการสะสมประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่คุณรู้มานั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้ หรือเรื่องของ อ่าความงามก็ได้ หรืออาหารเสริมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ลักษณะของความมั่นคง แล้วก็ความ ความแข็งแรงในตัวเองนั่นเองนะคะถ้าเป็นกิจการการงานของผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ การงานที่คุณวางแผนไว้นะมันอาจจะเป็นแบบว่าการใช้คำพูดหรือการที่คุณต้องบริหารจัดการหรือเป็นผู้ควบคุมในสถานการณ์นั้นๆนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ออกแรงออกความคิดวางแผนเป็น projector เป็นคนที่แบบว่าผู้ควบคุมโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยนะเป็นผู้วางแผนผู้ควบคุมต่างๆนั่นเองนะคะนะก็เป็นลักษณะนี้อ่าผู้ที่เกิดวันพุธในการงานของคุณนะคะ งานของคุณมันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนยังไม่มีความชัดเจนนะปัจจุบันนี้แต่มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นงานที่คุณฝันน่ะ ลักษณะของการที่ เราฝันว่าเราจะไปถึงจุดนั้นน่ะประมาณแบบ my dream will come true คือคือคุณมีความตั้งอกตั้งใจมากๆที่จะคุณจะทำให้ความฝันของคุณนั้นเป็นจริงให้ได้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่แข่งหรือแม้แต่เรื่องของ partner ของคุณก็ได้หรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจก็ได้เรื่องของหุ้นส่วนต่างๆนะคะอาจจะมีเรื่องของอารมณ์หรือความคิดเห็นไม่ตรงกันที่อาจจะสู้กันได้หรือการปะทะกันเล็กๆน้อยๆก็เป็นไปได้นะคะมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะควบคุมสถานการณ์นั้นๆในเรื่องของการงานของคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ที่พยายามที่จะควบคุมผู้ร่วมงานของคุณจนมากเกินไปอาจจะทำให้เขาเกิดความไม่สบายใจหรือว่าดื้อรั้นกับเราก็ได้นะคะนะ ในสิ่งที่คุณต้องการเรื่องของการงานหลายๆสิ่งหลายอย่างมันอาจจะเป็นไปอย่าง เล็กๆน้อยๆหรือการ ขยับ เขาเรียกว่าสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะก็เป็นลักษณะของการสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะทีละเล็กทีละน้อยหรือการเก็บเกี่ยว ผลผลิตไปทีละเล็กละน้อยนั่นเองนะคะนะก็เป็นลักษณะของการที่ชายหนุ่มคนที่เขามีความเป็นครึ่งมนุษย์อย่างที่บอกนะคะเป็นการสะสมประสบการณ์หรือสะสมพลังงานหรือสะสมเรียนรู้ไปเรื่อยๆการทำงานไปพร้อมกับการเรียนรู้นะคะสิ่งนี้จะทำนำพาให้คุณประสบความสำเร็จไปในอนาคตได้ประมาณนั้นนะแต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่นะสิ่งสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ที่เกิดวันพุธอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ไปกับผู้ที่ร่วมงานกับคุณนั่นเองนะคะนะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปอ่ะมันตอนเนี้ยมันอาจจะแบบว่าห่างไกลความเป็นจริง พอสมควรเพราะว่าอาจจะวางแผนไว้สูงอะไรเงี้ยแต่ว่าการผลตอบแทนมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปประมาณนั้นนะยังไงก็ต้องอดทนกันสักนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินการเงินของคุณนะคะอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าคุณจะต้อง save ตัวเองก็ได้นะเรื่องของการเงินอาจจะต้อง อา save หรือว่ารัดเข็มขัดในเรื่องของรายจ่ายพอสมควรนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่างคุณต้องใช้ใช้ sense ของคุณแล้วล่ะว่าคุณจะต้องทำยังไงหรือบริหารจัดการในเรื่องของการเงินของคุณยังไงบ้างนะคะอาจจะมีคนที่เข้ามา เป็นไปได้ที่อาจจะมีใครที่เข้ามาหยิบยืมคุณก็ได้นะคะหรือเรื่องของ อ่าบุคคลอื่นหรือเป็นเรื่องของ partner ที่เกี่ยวกับการงานของเราที่อาจจะจำเป็นจะต้องดูแลเขาไปในตัวก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นภาระของคุณด้วยนะดูแลคนที่หนึ่งดูแลคนที่สองอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดในสายของคนที่คนที่มีลูกจ้างเนาะถ้าเกิดว่าในที่ทำงานของคุณเป็นคนที่มีองค์กรแล้วมีคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะต้องดูแล อ่าดูแลเขา นะคะด้วย ด้วยภาระและหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้การเงินของเราเนี่ยมันรู้สึกมันอาจจะติดขัดแล้วจนจะเป็นจะต้องรัดเข็มขัดไปในตัวก็เป็นไปได้นะคะนะอาจจะเกิดการที่แบบว่าต้องสูญเสียหรือรายจ่ายครั้งใหญ่ของคุณก็ได้หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะต้องตามแก้ไขในเรื่องของการงานจนทำให้เราต้องแบบว่าเสียเงินก้อนอะไรประมาณนั้นหรือการต้องดูแลเอาใจใส่คนในบ้านคนที่คุณรักนั่นเองนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณล้วนๆเลยนะคะว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางใดนะคะผู้ที่เกิดวันพุธนะคะมีโอกาสว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ คิดทบทวนในในในสิ่งที่ให้มันรอบคอบอ่ะการลงทุนต่างๆอาจจะนำพาไปให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียมากก็ได้ก็ได้นะคะอาจจะเกิดการเสียใจได้เพราะว่าถ้าทำไปแล้วมันลงทุนแล้วมันมันไม่มีผลตอบแทนกลับคืนมาหรือมันมีแต่อุปสรรคที่ต้องตามแก้ไขตลอดเวลาคุณก็จะต้องเหนื่อยกับการต่อสู้ต่างๆกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนั่นเองนะคะในนี่คือเรื่องของการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นเองนะยังไงก็แล้วแต่คุณอาจจะมีโอกาสได้ปาฏิหาริย์ในด้านการเงินเกิดขึ้นหรือคนที่มีโชคลาภจากความฝันจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิดหรือจากบุคคล ที่เสียชีวิตแล้วหรือญาติของคุณหรือใครก็ได้ที่คนที่คุณรักนะคะอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นโดยที่คุณก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีประมาณนั้นเนาะรายจ่ายมาอย่างมากมายก่ายกองแต่ว่าคุณอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้นะคะยังไงก็รัดเข็มขัดในเรื่องของรายจ่ายนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ ทีนี้ เรามาดู สถานการณ์ของคุณนะคะสถานการณ์ที่ บทสรุปนะคะบทสรุปของคุณก็จะเป็นลักษณะของการที่ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณทำณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่เพิ่งเริ่มต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ใช่ว่าจะมีสิ่งไม่ดีเนาะสิ่งดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นคุณอาจจะได้รับข่าวดีอาจจะได้ทำเอกสารการเงินการงานหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะได้มีโอกาสได้รับข่าวดีๆตรงนั้นหรือการงานหรือการเงินงอกเงยไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดย ความสามารถของคุณเองนั่นแหละนะคะและลักษณะของการ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นในทิศทางที่คุณต้องการนะคะนะอาจจะมีลูกค้าใหม่ๆ partner ใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะขอโอกาสขอทำงานด้วยขอร่วมหุ้นลงทุนกับคุณก็ได้นะคะคุณอาจจะสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะในช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะนะถ้าเกิดว่าต้นเดือนมันรู้สึกมันมีปัญหามีรายจ่ายแต่ว่าถ้าช่วงปลายๆไปอาจจะมีโอกาสดีๆข่าวดีๆนะคะมีผู้ร่วมหุ้นลงทุนหรือมีลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามาขอร้องนะคะหรือการเข้ามาขอโอกาสต่างๆนั่นเองนะคะอาจจะทำให้คุณต้องพยายามที่บอกว่าอ่าก็คิดทบทวนให้มันดีๆอ่ะว่าอ่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าหรือว่านำปัญหามาให้เรานะคะถ้าเกิดว่าบุคคลคนที่เขาเข้ามาอาจจะจะเป็นแบบให้คุณลงทุนให้ก่อนได้ไหมหรือเดี๋ยว ลงทุนให้ก่อนเดี๋ยวเราคืนทีหลังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องบอกว่าใช้ความคิดนิดนึงว่ามันควรที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีโอกาสโดนเชิดหรือว่าลงทุนให้ใครสักคนแล้วเราไม่ได้คืนประมาณนั้นหรือได้ก็ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนั่นเองนะเพราะว่ามันต้องบอกว่าเอาไปลงทุนค่อนข้างเยอะนั่นเองยังไงคุณคนวันพุธภายในเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านแย่นั่นเองนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเงินของคนล้วนๆเลยที่รู้สึกว่าเราจะต้องลงทุนกับสิ่งใหม่ๆแต่ว่าเหมือนเรายังเก็บคืนไม่ได้อะไรประมาณนี้เราก็ยังต้องลงทุนแล้วลงทุนอีกประมาณนั้นยังไงก็ใช้ สตินะคะแล้วก็ทบทวนถึงสิ่งที่มันมานิดนึงว่าเรา ควรที่จะรัดเข็มขัดดีหรือเปล่าในเรื่องของการเงินนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะยังไงก็เดี๋ยวพี่ขอดูไพ่ ขอดูไพ่ Oracle นะคะว่าไพ่แนะนำจะมีอะไรแนะนำผู้ที่เกิดวันพุธหรือเปล่า ขอไพ่แนะนำสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ไพ่แนะนำสองใบค่ะว่าเรื่องสถานการณ์การงานการเงินของผู้ที่เกิดวันพุธ ทำอะไรได้บ้างเนาะ อืม ก็ ไพ่แนะนำนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนน่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะนะอาจจะมีคนจ้องมองอยู่นั่นเองนะคะคนที่อยากเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนหรือลูกค้าก็ได้ยังไงให้คุณอดทนนะคะคุณกำลังโดดเด่นแล้วก็เติบโตและมีออร่าในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะมีโอกาสจะได้ลูกค้าใหม่ๆหรือลูกค้าเก่าวนกลับมาหรือคนที่อยากขอเป็น partner หรือร่วมหุ้นลงทุนนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ควรที่จะเป็นนะคะถ้าอยากค้าขายหรือทำธุรกิจคุณก็ต้องมีการลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครสักคนบอกให้คุณลงทุนให้ก่อนยังไงก็ให้คุณคนวันพุธพิจารณาให้ดีๆนะคะให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดมันจะนำพาให้คุณเกิดความเครียดอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำของไพ่ Oracle วันนี้ในสิ่งที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่นไม่มีใครเหมือนหรืออะไรก็แล้วแต่มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์สูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีใครอยากร่วมหุ้นลงทุนกับคุณนะคะหรือมีลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณ สนใจในสินค้าของคุณหรือโปรเจกต์ของคุณหรือ หน้าที่การงานหรือ คนในทำงานในองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากให้คุณช่วยฝากงานให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะยังไงให้คุณต้องดูด้วยว่าคุณต้องเป็นคนที่มีความสามารถที่พร้อมที่จะรับโอกาสตรงนั้นได้นะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องยื่นหมูยื่นแมวหรือการให้นะคะให้ในกันและกันต้องให้มันถึงจะได้รับเนาะแต่ถ้ารอรับอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นยังไงก็เป็นไพ่แนะนำจาก Oracle นะคะให้คุณใช้สตินิดนึงว่าบางทีเราต้องช้าๆนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนคุณก็ต้องกล้าลงทุนเนาะนะก็ประมาณนั้นน่ะค่ะบางทีบางสิ่งบางอย่าง การที่เราใจดีมากเกินไปมันก็ไม่ได้ส่งผลดีให้กับเราในด้านเดียวนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะยังไงก็ขอเอาใจช่วยด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในช่อง Natarmonmagic ด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามในช่องของพี่ด้วยเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ